อ่ะคราวนี้เรารู้แล้วว่าพอมันเป็นสารละลายใช่ไหมความดันไอจะลดลง ทีนี้เราสามารถดูความสัมพันธ์นะในเชิงปริมาณนะในเชิงตัวเลขเลยนะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างความดันไอของสารละลายนะใช้ตัว พี หนึ่ง นะเพราะว่าเราบอกว่าเราดูของสารละลายที่เพิ่งมาใหม่อย่างนี้ใช่ไหมและความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ นะถ้าเป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์เพียวๆเลยนะ พี หนึ่ง แล้วมีเลขศูนย์แปะไว้ข้างบน มีเลขศูนย์แปะไว้ว่านี่คือ original นะตอนเป็นสารบริสุทธิ์มีความดันไอเป็นเท่านี้ แล้วพอเป็นสารละลายจะมีความดันไอเท่ากับ พี หนึ่ง นะบอกว่าอันนี้กฎความสัมพันธ์อยู่เรียกว่ากฎของราอูชื่อประหลาดนิดนึงเนาะกฎของราอูมีหน้าตาดังต่อไปนี้ อันนี้คือตัว basic เลยนะ พี หนึ่ง เห็นไหมความดันไอของสารละลาย มีค่าเท่ากับ เอ็กซ์ หนึ่ง ในที่นี้คือเศษส่วนโมล โอเคมันคือเศษส่วนโมลของตัวทำละลายด้วยเช็คให้ดี นะว่าเเดี๋ยวจะงงเนาะเป็นเศษส่วนโมลของตัวทำละลายนะไม่ใช่ตัวถูกละลายเป็นของตัวทำละลาย นะคูณกับ พี หนึ่งศูนย์ ก็คือไอตัวความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ นะอ่ะอันนี้เป็น ตัว พี หนึ่ง ใช่ไหมเป็นของ solution อันนี้เป็นของ ตัวทำละลายก็คือ solvent ทั้งสองตัวเลย ใช่ไหมทั้ง เอ็กซ์ หนึ่ง และ พี หนึ่ง ในเทอมทางด้านขวามือ อ้าวซึ่งอย่างไรก็ตามถ้าในตัวที่อยู่ข้างล่างใช่ไหมที่อยู่ข้างล่างลงมาเนาะเขาบอกว่าถ้าเป็นในสารละลายที่มีตัวถูกละลายเพียงชนิดเดียว ใช่ไหมก็จะมีแค่เบอร์หนึ่งกับเบอร์สองใช่ไหมเศษส่วนโมลก็มีเศษส่วนโมลของตัวหนึ่งกับเศษส่วนโมลของตัวที่สอง ซึ่งจะมีความสัมพันธ์เป็นที่ขีดเส้นใต้ตรงนี้ด้านขวามือใช่ไหม แล้ว เอ็กซ์ สอง คืออะไร เอ็กซ์ สอง ก็จะเป็นเศษส่วนโมลของตัวถูกละลายมันไม่เหมือนกันนะ นะ เอ็กซ์ สอง นะถ้าค่อยเลขสองไว้จะเป็นของตัวถูกละลายใช่ไหมเราสามารถไป เอ่อเรียกว่าเรียบเรียงสมการใหม่ให้มีหน้าตาเป็นแบบนี้ได้ โอเคเป็นสมการข้างล่างซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้ใช้มากเท่าไหร่แล้วมันดูสับสนมากกว่าเพราะว่ามันมีทั้งเลขหนึ่งและเลขสองผสมกันอยู่เลยเห็นไหม มีทั้งเลขหนึ่งและเลขสองผสมกันอยู่อาจจะสับสนได้เดี๋ยวว่าอาจจะใช้ได้ในบางกรณี นะแต่ว่าเดี๋ยวในตัวอย่างถัดไปเราจะใช้สมการเบอร์หนึ่งข้างบนเนี่ยนะมาใช้ในการคำนวณอลองไปดูตัวอย่างกัน อ่าบอกว่าให้ลองคำนวณหาค่าความดันไอของสารละลายกลูโคส ของสารละลายใช่ไหมแปลว่าเขาต้องการถามว่า พี หนึ่ง เท่ากับเท่าไหร่ ใช่ไหม เราบอกว่านี่เป็นสารกลูโคสใช่ไหมที่มีกลูโคสสองร้อยสิบแปดกรัม ละลายอยู่ในน้ำสี่ร้อยหกสิบมิลลิลิตร โอเคที่อุณหภูมิสามสิบองศาเซลเซียส ถามว่าความดันไอที่ลดลงเป็นเท่าใด โอเคความดันไอที่ลดลงเป็นเท่าใดเขาก็ให้ความดันไอของน้ำมาแล้วด้วยนะความดันไอของน้ำอันนี้ก็จะเป็นอะไรเป็น พี หนึ่งศูนย์ ใช่ไหม ไอค่าเนี่ย สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง มิลลิเมตรของปรอทอันนี้ก็จะเป็น พี หนึ่ง แล้วห้อยศูนย์ไว้ข้างบน โอเค อ่ะทีนี้ โจทย์ให้มาสามร้อยเอ่อความหนาแน่นของน้ำมาด้วยใช่ไหมเพราะเราต้องเปลี่ยนปริมาตรของน้ำให้กลายเป็นน้ำหนัก ให้กลายเป็นมวล โอเคอ่ะเดี๋ยวอาจารย์เขียนไว้ให้อีกทีหนึ่งก็ได้ใช่ไหมอ่ะเรามีสมการของเราอยู่ง่ายๆเลยใช่ไหม พี หนึ่ง เท่ากับ เศษส่วนโมลของตัวทำละลายใช่ไหม คูณกับความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ เราเขียนอย่างนี้โจทย์ถามอันนี้ใช่ไหมโจทย์ถามตัวทางด้านซ้ายมือ นะแต่ทางขวามือเราควรจะต้องไปหาข้อมูลเอา โอเค อ่ะเราหาจำนวนโมลของตัว ทำละลายก่อนไหม เอ็น หนึ่ง นะ N คือจำนวนโมลเนาะ เอ็น หนึ่ง หนึ่ง แปลว่าเป็นของตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมก็คือของน้ำนั่นเอง เราบอกว่า เรามีอยู่เท่าไหร่นะสี่ร้อยหกสิบมิลลิลิตร ทำให้เป็นกรัมใช่ไหมก็คือเอาความหนาแน่นมาใช้ แล้วการที่หน่วยมิลลิลิตรหายไปเอาลงข้างล่างใช่ไหมหนึ่งกรัมเท่ากับหนึ่งมิลลิลิตรอันนี้ง่ายอยู่แล้ว นะเราก็เปลี่ยนกรัมให้เป็นโมลใช่ไหมเอาหน่วยกรัมลงล่างเอาหน่วยโมลขึ้นข้างบน มวลโมเลกุลของน้ำคือเท่าไหร่ หนึ่งโมลหนัก สิบแปดจุดศูนย์สอง ไปกดเครื่องคิดเลขออกมาเนาะ จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบห้า จุดห้า โมล อ่ะเดี๋ยวอาจารย์วงเล็บไปหน่อยว่า เอ็น หนึ่ง นี่คือของน้ำใช่ไหม ถ้า เอ็น สอง เราต้องการหา เราต้องการหาเศษส่วนโมลเราต้องรู้จำนวนโมลของสารแต่ละตัวก่อนเนาะ เอ่อ เอ็น สอง อันนี้ก็จะเป็นของ กลูโคสอาจารย์วงเล็บไว้ให้หน่อย เดี๋ยวจะงงว่าหนึ่งกับสองคืออะไรใช่ไหม อ้าวเราว่าเรามีกลูโคสอยู่สองร้อยสิบแปดกรัม นะแล้วก็เรารู้มวลโมเลกุลของมันแล้วเนาะว่าหนึ่งโมลของกลูโคสจะหนักเท่าไหร่ เอาไปดูข้างบนเราบอกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ จุดสอง กดเครื่องเลขออกมาจะได้ หนึ่งจุดสองหนึ่ง โมล เพราะฉะนั้น เราตอนนี้เราก็จะหาเศษส่วนโมลของ เบอร์หนึ่งก็คือของน้ำได้แล้วเนาะของตัวทำละลาย จะมีค่าเท่ากับเอาจำนวนโมลของมันเป็นตัวตั้ง แล้วก็หารด้วยจำนวนโมลทั้งหมดใช่ไหมก็คือ ยี่สิบห้าจุดห้า บวกกับของกลูโคสด้วย หนึ่งจุดสองหนึ่ง ได้เท่ากับ ศูนย์จุดเก้าห้าห้า ไม่มีหน่วยเนาะเศษส่วนโมลไม่มีหน่วยเราเรียนไปแล้วเนาะตอนเรื่องแก๊ส อ่ะเพราะฉะนั้นเรามีสมการของเราอยู่ใช่ไหมอ่ะเขียนให้ดูหนึ่งรอบเดี๋ยวจะหายไปสักก่อน สมการเราหน้าตาแบบนี้เนาะอ่ะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราจะหาความดันไอ ของสารละลายได้แล้ว ก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนโมลใช่ไหมที่เมื่อกี้เราเพิ่งคำนวณมาได้ ศูนย์จุด เก้าห้าห้า ส่วนความดันไอของตัวทำละลายบริสุทธิ์ใช่ไหมคือ สามสิบเอ็ดจุดแปดสอง คูณออกมาแล้วจะได้ สามสิบจุดสี่ หน่วยเป็นมิลลิเมตรของประหลอด นะ แล้วโจทย์ยิงถามว่าอะไร โจทย์ถามว่ามันลดลงเท่าไหร่ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาลบ ก่อนใช่ไหมอ่าโจทย์ถามว่า เอ่อ vapor pressure lowering ใช่ไหม ถามว่า เอ่อความดันไอมีค่าลดลงเท่าไหร่ ก็จะมีค่าเท่ากับตัว เดิมเป็นตัวตั้งใช่ไหมตอนที่เป็นสารละลายตอนที่เป็นตัวทำละลายบริสุทธิ์คือ สามสิบเอ็ด จุดแปดสอง ลบกับ สามสิบจุดสี่ นะก็คือเราบอกว่ามันจะลดลงไป หนึ่งจุดสี่ มิลลิเมตรของประหลอด นะสำหรับวันนี้ต้องอ่านคำถามดีหน่อยเนาะว่าคำถามถามว่าอะไรคำถามไม่ได้ถามว่าสารละลายจะมีความดันไอเท่าไหร่ถามว่าความดันไอจะมีความดันไอลดลงเท่าไหร่อย่างนี้หรือเปล่า อ่ะทีนี้ในเรื่องความดันไอที่เราพูดมาใช่ไหมเราพูดถึงในกรณีที่ตัวทำละลายมันไม่สามารถระเหยได้เช่นเราละลายน้ำตาลซูโครสลงไปในน้ำ มาน้ำระเหยได้อย่างเดียวแต่ซูโครสมันไม่ละลายมันไม่ระเหยเนาะมันเป็นของแข็งอะไรอย่างนี้มันระเหยได้ยากจุดเดือดมันสูง อ่ะทีนี้ถามว่าในเคสดังต่อไปนี้ล่ะถ้าทั้งตัว ทั้งตัวใช่ไหมทั้งตัวถูกละลายและตัวทำละลาย สามารถระเหยได้ เขาบอกว่าความดันไอของสารละลายจะมีค่าเท่ากับผลรวมความดันไอขององค์ประกอบทั้งสอง โดยใช้กฎของราอูได้ แม้จากกฎของราอูใช่ไหม ความดันไอของสาร A ก็จะมีค่าเท่ากับเศษส่วนโมลของ A ใช่ไหมคูณกับความดันไอของ A ตอนที่เป็นสารบริสุทธิ์ ถ้าเปลี่ยนจาก A เป็น B ก็จะได้เช่นเดียวกัน ในที่นี้ทั้ง A และ B ผสมกันอยู่ใช่ไหมตัวใดตัวหนึ่งเป็นตัวทำละลายอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวถูกละลายเพียงแต่ว่าทั้งตัวทำและตัวถูกสามารถระเหยได้นะในหน้านี้ โอเคและเราสามารถรวมกฎของราอูและกฎความดันย่อยของดอลตันมาเราจะได้สมการหน้าตาออกมา ล่างสุดประมาณนี้ โอเค ซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรอกแต่ว่าให้ดูหน้าตามันไว้ก่อน ให้ดูหน้าตาไว้ก่อนนะว่าหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะ เพราะฉะนั้น เรามีตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่ามีเบนซีนและโทลูอีนผสมอยู่ในอัตราส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นอลองดูแกนก่อนแกนนอนจะเป็นแกนของเศษส่วนโมลของเบนซีน โอเคแกนนอนนะเป็นเศษเป็น เศษส่วนโมลของเบนซีน ถ้า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ก็แปลว่าไม่มีเบนซีนอยู่เลยใช่ไหมเป็นโทลูอีนบริสุทธิ์ จุดนี้นะอาจารย์เขียนไว้หน่อยก็ได้ตรงนี้แปลว่านี่คือเบนซีนเอ่อโทลูอีนบริสุทธิ์ เรียกว่า pure ได้ไหม pure โทลูอีน จุดนี้คืออะไร หนึ่งจุดศูนย์ ก็แปลว่าเป็น pure เบนซีน โอเค อ้าวเอ่อ สไลด์หน้านี้ <laughs> เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เรียกว่าสไลด์อะไรก่อนรูปในหน้านี้ อย่าเพิ่งตกใจไปอย่าเพิ่งตกใจเพราะเดี๋ยวมันจะมีให้น่าตกใจกว่านี้ <laughs> โอเคเอ่อเส้นทึบ คือเส้นของความดันไอรวม เส้นประก็จะเป็นเส้นของ ความดันไอขององค์ประกอบแต่ละตัวเห็นไหมเส้นที่อาจารย์ชี้อยู่อันนี้คือความดันไอของเบนซีน โอเคส่วนเส้นนี้คือความดันไอของโทลูอีนบริสุทธิ์ โอเคแล้วเส้นทึบล่ะเส้นทึบคือความดันรวม โอเคเพราะฉะนั้นในจุดใดจุดหนึ่งของเส้นทึบ ก็แปลว่าให้เราลากเส้นแนวดิ่ง อ่ะเดี๋ยวลองลากเส้นนะ จะลากเส้นด้วยสีอื่นแล้วกันมีสีแดงไปแล้วจะลากเส้นด้วยเส้นสีเขียว โอเค ว่าอาจารย์ลากเส้นประตรงเส้นใดเส้นหนึ่งอ่ะ โอเค เนาะมันตัดกับเส้นทึบหนึ่งครั้งแล้วก็ตัดกับเส้นประสองครั้งใช่ไหมก็คือเราจะเอาผลบวกเนี่ยเอาเส้นประจุดที่มันผ่านเนี่ยสีเขียวเนี่ยสองจุดตรงนี้บวกเข้าด้วยกันจะได้เป็นเส้นทึบนั่นเอง นี่คือวิธีการดูบอกทำไมมันดูเป็นรูปกระยิกกระยือ นั้นจุดใดก็ตามบนเส้นทึบก็คือให้ลากเส้นแนวดิ่งมาแล้วมันคือผลบวกของเส้นประสองเส้นนั่นเอง ใช่ไหม โอเคป่ะ อ่ะเพราะฉะนั้นตรงนี้เพราะฉะนั้นที่ ตำแหน่ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ บนแกนนอน ก็คือมันเอาเอ่อเส้นความดันไอของเบนซีนยังเป็นศูนย์อยู่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นความดันไอรวมก็คือความดันของโทลูอีนเพียงอย่างเดียว เออหรือขวามือสุดของกราฟใช่ไหม ตรงขวามือสุดที่ความเศษส่วนโมลของเบนซีนเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหมแปลว่าความดันไอของโทลูอีนไม่มีเลยเป็นศูนย์ ความดันไอของเบนซีนก็จะเป็นความดันไอของสารทั้งหมดในที่นี้ โอเคและอ้าวเดี๋ยวต่อข้างล่างตรงนี้นิดนึงใช่ไหมสารทั้งสองนี้มีโครงสร้างคล้ายกัน แปลว่ามันจะมีแรงยึดเหนี่ยวระหว่างโมเลกุลที่คล้ายคลึงหรือขนาดใกล้เคียงกันด้วย ค่าความดันไอก็จะเป็นไปตามกฎของราอูตรงนี้เลยนะตามกราฟนี้เขาเรียกว่าเป็นกราฟความดันไอรวมเนี่ยแบบ ประเภทเป็นของ ideal solution โอเค ideal ก็คือในอุดมคตินั่นเองนะเป็นสารละลายในอุดมคติ ซึ่งโดยปกติมันไม่น่าจะมีใช่ไหมมันถึงมีคำว่าอุดมคติขึ้นมา แปลว่าสารอื่นๆไม่น่าจะเป็นอย่างนี้เอาไปดูหน้าถัดไป นะเขาบอกว่า สารละลายที่เป็นไปตามกฎของราอูนะเรียกว่า ideal solution ใช่ไหม จะมีลักษณะเฉพาะตัวก็คือว่าค่าความร้อนของการเป็นสารละลายจะมีค่าเท่ากับศูนย์ ก็คือกระบวนการเกิด เป็นสารละลายเนี่ยกระบวนการละลายตรงนี้ไม่คายความร้อนไม่ดูดความร้อน นะพลังงานประมาณเดิมเลยไม่เปลี่ยนแปลงใช่ไหมก็คือเอามือไปแตะที่บีเกอร์เราก็ไม่รู้สึกร้อนไม่รู้สึกเย็นเพราะว่าอุณหภูมิมันเท่าเดิม ส่วนสารละลายที่ไม่เป็นไปตามกฎของราอูก็จะเรียกว่าเป็น non ideal solution non ideal ก็คือไม่อุดมคติแล้วใช่ไหม ซึ่งมันเป็นสารละลายส่วนใหญ่ในความเป็นจริง <laughs> เขาบอกว่า มันจะประกอบไปด้วยสารระเหยได้สองชนิดใช่ไหมแบ่งเป็นสองประเภทต่างหาก นะแบ่งเป็นสองประเภท ประเภทที่หนึ่งคืออะไร แรงดึงดูดระหว่าง เอ บี ใช่ไหมตอนนี้เรามี A และ B เป็นสารสองชนิดมาผสมกันอยู่ นะถ้าผสมกันแล้ว เอ บี ในที่นี้ก็คือ เอ่อหลังละลายใช่ไหมจะแข็งแรงน้อยกว่า เอ เอ กับ บี บี เอ เอ ก็คือสารยึดเหนี่ยวระหว่างสาร A ด้วยกันเอง บี บี ก็คือสารยึดเหนี่ยวแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง B กับ B ด้วยกันเองไง ก็คือพวกนี้เขาบอกว่าความดันไอของสารละลายจะมีมากกว่าที่กฎของราอูทำนายไว้ โอเค เพราะอะไร เพราะว่ามันตอนเป็นสารละลายแล้วมันยึดเหนี่ยวกันได้แข็งแรงน้อยกว่าไง ใช่ไหมอ่าวันนี้ เอ บี ใช่ไหมก็คือหลังเกิดเป็นสารละลาย เอ เอ บี บี ก็คือก่อนเกิดสารละลาย เราบอกว่าแรงดึงดูดหลังเป็นสารละลายแล้วมันแข็งแรงน้อยกว่าแต่เดิมใช่ไหมน้อยกว่าเดิมก็แปลว่าเป็นสารละลายที่มันไป แทรกตัวกันยึดเหนี่ยวตัวกันได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะความดัน I ก็เลยจะมากกว่าที่กฎของราอูทำนายเอาไว้ เราบอกว่ากระบวนการละลายจะเป็น endothermic process อ่ะหรือในทางตรงกันข้ามเลยใช่ไหมในคอลัมน์ทางด้านขวามือ ถ้าแรงยึดเหนี่ยวระหว่าง เอ บี ก็คือหลังเกิดเป็นสารละลายใช่ไหมบอกว่าเกิดเป็นสารละลายแล้วเฮ้ยมันแข็งแรงกว่าเดิมอ่ะ ตอนที่อยู่เดียวๆ A อยู่เดียวๆ B อยู่เดียวๆมีแรงยึดเหนี่ยวนิดเดียวเอง แต่พอเกิดเป็นสารละลายแล้วมันยึดเหนี่ยวกันได้ดีมากเลยใช่ไหม เขาบอกว่าความดันไอของสารละลายก็จะน้อยกว่าที่กฎของราอูทำนายเอาไว้ เพราะว่ามันยึดเหนี่ยวกันเยอะมันก็เลยไม่อยากระเหยไง พอเกิดเป็นสารละลายแล้วนะพอเกิดเป็นสารละลายแล้วใช่ไหมมันยึดเหนี่ยวกันได้แข็งแรงมากมันก็เลยไม่ระเหยได้น้อยลง ความดันไอก็เลยจะน้อยกว่าที่กฎของราอูทำนายไว้ นะซึ่งกระบวนการแบบนี้ก็จะเป็นนะกระบวนการละลายใช่ไหมจะเป็นแบบ exothermic process นะจะเป็นการคายพลังงาน โอเคเพราะอย่าลืมนะเอาอาจารย์เขียนไว้ข้างบน เราเคยพูดกันว่าสร้างคายสลายดูดใช่ไหม ใช่ไหมถ้าแบบทางด้านขวามือ แบบนี้เนาะขวามือที่เราบอกเป็น exothermic process เป็นการคายความร้อนใช่ไหม คายความร้อนเพราะว่าเกิดอะไรขึ้น พอมันละลายแล้วมันสร้างแรงยึดเหนี่ยวได้เยอะไง มันก็เลยคายพลังงานออกมา ต้องไหม ก็จะสมเหตุสมผลอยู่นะเดี๋ยวพอเราไปเรียนเรื่องเทอร์โมไดนามิกด้วยเราจะน่าจะเข้าใจได้มากกว่านี้ นะ เพราะฉะนั้นกราฟจะดูโอ้โห อย่าสบถคำหยาบคายออกมาแต่ถึงเธอสบถออกมาอาจารย์ก็คงไม่ได้ยินอยู่ดีใช่ไหมเธอดูคลิปอยู่ อ้าวเดี๋ยวมันคืออะไรวะเนี่ยนะก็คือแบ่งตามเดิมนั่นแหละเหมือนกับหน้าเอ่อคอลัมน์ซ้ายขวาเมื่อกี้เลยใช่ไหมแบ่ง สองคอลัมน์ซ้ายขวา โอเคแบบที่เป็น เมื่อเกิดเป็นสารละลายแล้วอ่อนแอกว่าเดิมใช่ไหม ต่างกันตรงไหนเพราะฉะนั้นเราสังเกตได้ก่อนว่ามีเส้นอยู่สองสีด้วยกันนะกราฟทั้งซ้ายและขวามีสีอยู่สองสี สีดำ ก็มีทั้งเส้นทึบและเส้นประถูกต้องไหมเส้นสีดำคืออะไร เส้นสีดำคือ ideal solution อาจารย์จะเขียนไว้ตรงไหนดีวะ เส้นดำเนาะนั่นคือ ideal solution เพราะฉะนั้นก็จะมีเส้นทึบกับเส้นประที่เราอธิบายมาแล้ว นะอาจารย์อธิบายให้ฟังไปแล้วใช่ไหมเส้นสีดำเมื่อสองหน้าที่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นรูปซ้ายมือหรือขวามือก็เป็น ideal solution เหมือนกัน โอเคไม่มีอะไรแปลกเนาะเส้นสีดำ นะก็คือเหมือนเดิมวิธีดูเหมือนเดิมใช่ไหมเส้นเราลากเส้นในแนวดิ่งแล้วเราบอกว่ามันตัดเส้นทึบเส้นประตรงไหนก็แปลว่า เอาค่าของเส้นประรวมกันจะได้เส้นทึบ อันนั้นไม่น่าไม่น่ามีปัญหา เส้นสีแดงก็ยังเหมือนเหมือนกันนั่นแหละเพียงแต่ว่ามันต่างไปไงเส้นสีแดงก็คือเป็น non ideal solution เพราะฉะนั้นแบบทางด้านซ้ายมือใช่ไหมเราบอกว่าค่าความดันไอ จะมากกว่า ที่กฎของราอูทำนายไว้เพราะฉะนั้นเส้นสีแดงจะอยู่เหนือเส้นสีดำ นะ โอเคนั่นก็จะมีเส้นที่เป็นความดันรวมใช่ไหมกับเส้นความดันย่อย ก็เป็นเส้นสีแดงนี่ ไม่มีอะไรน่าแปลกใจยังเหมือนเดิมเธอลากเส้นแนวดิ่งและเอาเส้นสีแดงข้างล่างสองเส้นนะค่านั้นรวมกันจะได้เส้นข้างบน นะ ส่วนทางด้านขวามือใช่ไหมอันนี้จะเป็นประเภทอะไรนะประเภทที่ความดันไอจะน้อยกว่าที่กฎของราอูทำนายไว้ เพราะฉะนั้นเส้นสีแดงจะอยู่ใต้เส้นสีดำ โอเคไม่ว่าจะเป็นความดันรวมหรือความดันย่อยของ A และของ B ก็ตาม โอเค นั้นซ้ายมือกับขวามือไม่เหมือนกันเราให้ดูแค่นี้แหละ นะอย่าเพิ่งไปตกใจกับโอ้อะไรเนี่ยดูซับซ้อนวุ่นวาย นะแค่มันมีซามันมีกราฟเส้นสีแดงกับเส้นสีดำซ้อนอยู่ด้วยกันในกราฟรูปเดียวกันโอเค อ่าแล้วด้วย นะหลักการของการลดลงของความดันไอตรงเนี้ย นะบอกว่าเราก็เอามาใช้เป็นไอเดียในการทำการกลั่นลำดับส่วนได้เป็นวิธีการแยกสารให้บริสุทธิ์วิธีหนึ่ง การกลั่นลำดับส่วนเนาะมีชื่อภาษาอังกฤษว่า fractional distillation นะ distillation คือการกลั่น fractional ก็ลำดับส่วน โอเคบอกเป็นกระบวนการแยกสารละลายออกเป็นของเหลวองค์ประกอบโดยอาศัยความแตกต่างกันของจุดเดือดนั่นเอง นะ เพราะฉะนั้นไม่ว่านี่จะเป็นเบนซีนและโทลูอีนผสมอยู่ด้วยกันก็ได้ใช่ไหมจุดเดือดต่างกันพอสมควรเลยแปดสิบกับหนึ่งร้อยสิบ ใช่ไหม เมื่อให้ความร้อนกับสารผสมที่ผสมกันอยู่เป็นเนื้อเดียวกันเนี่ยไอที่เกิดขึ้นมันจะมีเบนซีนอยู่มากกว่า เพราะว่าเบนซีนจุดเดือดต่ำกว่าใช่ไหมแต่ว่าให้ความร้อนสมมุติว่าให้ความร้อนไปที่ห้าสิบองศาเซลเซียส ไอที่เกิดขึ้นก็จะเป็นโมเลกุลของเบนซีนซะส่วนใหญ่ แล้วเราก็ควบแน่นไอผสมนี้กลับมาเป็นของเหลวใช่ไหม แล้วก็ซึ่งของเหลวอันนี้ก็ยังเป็นสารผสมอยู่เพียงแต่ว่าจะเป็นสารผสมที่มีเบนซีนอยู่เยอะกว่าโทลูอีนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราไปให้ความร้อนอีกครั้ง มันก็จะให้ความเข้มข้นของไอเบนซีนก็จะสูงขึ้นเรื่อยๆถ้าทำซ้ำหลายๆรอบก็จะได้แยกเบนซีนออกมาอย่างสมบูรณ์นั่นเอง นะในทางปฏิบัติก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเป็นคอลัมน์แยก เนาะเดี๋ยวไปดูรูปในหน้าถัดไปเนาะมันจะมีเม็ดแก้วเล็กๆมันจุอยู่เพื่อให้สารมันจะเย็นกว่าไงก็คือไอน้ำเอ้ยไม่ใช่ไอน้ำขออภัยไอของของเหลวเมื่อถูกให้ความร้อนใช่ไหมมันก็ลอยขึ้นไปข้างบน ไปเจอกับเม็ดแก้วเล็กๆแล้วมันก็จะกลั่นตัวกลับลงมาได้ เนาะเรียกว่า fractionating column ตรงนี้ ที่ทำวงกลมสีแดงเอาไว้ให้แล้วอันนี้เป็นการกลั่นลำดับส่วนเราอาจจะไม่ได้เจอในแลบปีหนึ่งของเราเนาะเราอาจจะไม่เห็นว่าหน้าตาเป็นอย่างไร